ก็สวัสดีทุกคนนะตอนนี้เราอยู่กับเกมอุ๊บ ทุยอิฟทุยถูกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาประเดิมความหลอนคนเดียวก่อนเลยคนเดียวโดดๆเลยคนเดียวตัวเป้งๆอ่า เกม Hell Promised Land อันนี้จะไม่แปลนะเนื่องจากหลายคนอ่าอาจจะได้ดูมาแล้วอาจจะได้ดูจากหลายๆคนมาแล้วไม่ว่าจะเป็นพี่เอกพี่ออย อะไรก็ประมาณนั้น ดูเลยเลยดู จะจำได้ไหม ยิบหรือเปล่าวะ เราดู ใครมันเด็กแว้น ดีเซ Well, right here. เออ รู้แล้วจ้ะ อ่าฮะ เอาไม่ใช่ อันนี้ผมจะไม่สามารถอ่านประจกอ่านประโยคคำด้านหน้าได้นะเนื่องจากว่าภาพของผมอ่ะมันเอียงไปทางซ้ายส่วนมุมขวามันจะมีมุมมืดอยู่ซึ่งยังหาทางแก้ไม่ได้ โอเคนะ Don't go โอเคห้องเสียงโล ป้าป้าครับ ป้าป้ารู้จักชิมมิ่งหรือเปล่า คนหรือต้นไม้เขียวทั้งตัวเลยเขียวน้ำตาลลงมาคนหรือต้นไม้ พี่รู้จักชิมมิ่งไหม อ่า ไม่ยืนดูเสาทำไม มันเป็นเสาหรือเป็นอะไรอ่ะ โลงศพเหรอ So so beautiful yeah วิ่งเร็วไงอ่ะมีวิ่งเร็วไหม กดชิปอ๋อไม่ใช่ พ่อแม่ teleport ไปแล้ว yeah save one จุดจุดจุดอันนี้ผมมาลองดูแพทเฉยๆนะว่า หนึ่งจุดสี่ ว่ามันจะมีอะไร เอ้ย หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดเท่าไหร่วะ ไม่รู้ จะมีอะไรเพิ่มไหม ซึ่งแพทนี้นะผมลองอ่าลงเกมในแบบอ่าที่ไม่ได้เปลี่ยนตัวเครื่องเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ว ก็สามารถลงได้นะครับ มีเสียงเพลงมี ที่อ่าสามารถเก็บดอกมงดอกไม้ได้ครับ ไปตบสิท่า เย็บ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทุกคนหายไปไหนหมดน่ะ อาจจะ ไฟดับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่แกลเลอรี่ครับ นำโดยอิบ อืม ใครมาเท เฮลูบอยแถวนี้ โอ้ร้อนๆแบบนี้เฮลูบอยสำแข็งเย็นชุ่มฉ่ำอันนี้ที่เห็นเดินผ่านไปเป็นพันโลงครับ ก็มาทำความสะอาดรูปนะครับ ไม่ต้องตกใจ อ่าฮะ โซฟาสินะ เยสมีน้ำเยิ้มๆน้ำเยิ้มๆอะไรวะ C O M E B I I B คำ E แล้วก็เป็นอินโทรทุย อืมคำ E เสียงแมวแมวแมว อุ๊ย ตกใจแม่ย้อย โอ้ผมตายเลยสัส เออ แล้วมันจะไปอีกโลกไหนคราวนี้ วันอะไรอาราวนะ ไม่เห็น ไม่เห็นด้านข้างนี้ เฮ้ย มึงไอทำไม มึงไอทำไมไอ้สัส ไอทำไมวะ ว่าไอ้พวกนี้มันจะไม่มีอะไรผิดแปลกไปใช่ไหม โอเคนะ โอเค ดูรูป ดูรูป มันน่ากลัวมาก เซฟก่อนเบย แล้วทำไมพันลงไม่มาทำความสะอาดน้ำเฮลูบอยสักทีวะ So beautiful. มือชอบไปโดนปุ่ม Z นะครับ เห็นไหม X ถึง N เป็นปุ่มนี้หมดเลย ถามเพื่อใคร เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเจออะไร ที่มันอ่า อ่า อ้าวประตูล็อกสวยแล้วครับ เก็บก่อน ประตูล็อก ใครมาแหวกแหวกใส่เฮ้ยหรือว่าจะเป็น คนแหวกแหวกใส่พอจะรู้แล้วว่าเป็นใครบ้าง เป็นพี่เบิร์ดก็ขออภัยด้วยนะครับพี่เบิร์ดดิสอ่าดิไฟโทชันหรือดิสโทชันนั่นเอง เพราะเมื่อกี้ผมทักพี่ไป คำอีก สองคำได้ไหม อยากได้แบบเน้นๆอ่ะแบบ เน้นๆเลย ผมตู้มตกใจขี้กระเซ็นอะไรประมาณนี้ นะ เราจะไปยังไงคราวนี้ เราจำได้ว่ามันต้องลงไปทางนี้หรือเปล่า อ่า fuck น่ากลัวเนี่ย ไปทางไหนเนี่ยมารอบแรกก็หลงทางซะแล้ว มาแวดมาแวด มันมาแวดเอาสหมดอารมณ์เลย เฮ้ย ตกใจจริงเนี่ยอันนี้เป็นพันโลนะเข้ามาทำความสะอาดกระจกนะครับ ก็มาปะแปะโอ้ยหัวใจเต้นแรง ไม่ไหวนะ อาจจะ สายพันลงก็จะลงไปหาน้ำนะครับ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวา โอ้ร้อนร้อนเยี่ยเลย เขาดูคนมีมันไม่ดีนะ เขายิ้มให้เราด้วยเยสฉันเป็นคนดีอะไร ดี ขโมย เฮ้ย โอ้โห อ่ามีไอ้เต่าทองใช่ ผึ้งใช่ อ่าผีเสื้อใช่แมงมุมใช่ เฮ้ย อุ้ยแฟนคลับขอมือ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเฮ้ย เฮ้ย อื้อหือมาเป็นขบวนการ โอเคตาย โอเค อ่าเก็บมาเรียบร้อย เฮ้ยอะไรวิ่ง อะไรวะ กลมๆนอนนะครับก็มีวิวัฒนาการอะไรก็จะเป็นผีเสื้อนั่นเอง เฮ้ย ขอโทษ เฮ้ย ปั๊บจับ หัวเลย โอ๊ตอดแดกอดแดกกากกาก มาไม่ได้กาก กากโอ้กากอะไรวะโคตรกากเลย โอ้ไปทางนี้ก็ต้องไปเจอแฟนคลับอีกบานเลยบานเลยทีเดียวเชียวบานเลย โอ้มือมันควรจะไม่ยาวกว่านี้นะ เดี๋ยวครับต้องรีบผ่านนะครับรีบผ่านนะครับ ตาแมวอ่ะไม่อันนี้ไม่เคยเห็นวะ ไหนขวาหรือซ้าย อะไรอ่ะเฮ้ย น้ำอะไรเหลืองๆ เอ่อ ทำไงอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เราต้องหาอะไรที่มั่นใจจริงๆเพราะ เลือดเหลือแค่นี้ละ เฮ้ยอะไร ไรกากกากโอ้ย กาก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  กากกาก กาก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  กากกากกาก โอเคนะเราก็จะไปกันต่อ อ่าผมขอล่างก่อนเลยแล้วกัน อู้อือหือ อือหือโอ้มือสีแดงปิดเลยจูออน ฮะ music note เฮ้ย บัง อ่า เรียบร้อยครับ แล้วไงต่อ โดนตบ ฮะ What the hell เฮ้ย ดูซอฟลิส เมื่อไหร่มันจะออกวะ ไปห้องโน้นสินะ เออ ทำไงเนี่ย พอไฟดับแล้วก็ เดี๋ยวให้ไฟดับก่อน อ่า เรียบร้อยครับ อะไรไม่รู้ กากกากกาก กาก กาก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  ไปกันต่อ ตามแมว ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง อ่า มี wooden fish เดี๋ยว ตรงนี้มันเป็นรูปตัดแล้วมันมีส่วนตัวของปลาหรือเปล่า นี่ไง อ่า เป็นไง ฉลาดใช่ เออ ติดครับ เฮ้ย โอเค โอเค อ่า ตรงนี้มีน้ำเหลืองๆอีกแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เยส แฟนคลับ เอ๊ะ อะไร เฮ้ย เยสเค เหลือแค่หนึ่ง ไว้เติร์ด เชื่อไว้เหรอ โอเค สเต็ป เชื่อไว้ปุ๊บเราจะไปที่สีเขียว ผมชอบผมชอบสีน้ำเงินมาดูที่สีเขียวอ่ะ West สาม step step south หนึ่ง south หนึ่ง step อะไรอีก อะไรอีกสอง south หนึ่งแล้วอะไรอีกสองวะ ตรงนี้ใช่ไหม south หนึ่ง โอเค โอเคโอ้ย โอเค สีเขียวจะบอกว่าเสาหนึ่ง เสาสี่ครับไม่สงสัย นี่มีตุ๊กตาปากแห้งขายเต็มเบยนะครับ Small number ten nine สีเขียวด้วยมีแปดอยู่ตรงนี้ เชื่อสีน้ำเงินบ้างไง First speaker green เชื่อ green เมื่อกี้เชื่อไปแล้ว เออสี่ step หรือเชื่อ red บ้าง yellow อ่ะไปเชื่อ yellow ไปเชื่อ white white อ่ะ white white ผมว่านะ
พี่ตองพี่ตอง ตอง ที่จริงมีอะไรบ้างนะ North South West และอะไรนะ เออ East ที่มันทิศไหน ทางไหนซ้ายขวา
ขวาสี่ step แล้วก็ north north สอง step สามสี่ โอเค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  โอเคเอาไว้มาต่อใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอเอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเล่นให้มันไปถึงตรงนั้นใหม่ ก็ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ